โอเคครับผม สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat ครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์ด่านสัปดาห์แห่งเงินนะ โอเคครับ ด่านนี้มันจะให้เป็นตั๋วนำโชคนะครับ ไป มีทั้งหมดสามด่านเนาะเอ้ยสามด่านจริงปะโอเค มีทั้งหมดสามด่านนะครับ ไปเคลียร์กันเลยละกันนะ อ่ะ แล้วผมจะเซตไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เห็นแล้วน่าจะเป็นแค่ตัวเหล็กอย่างเดียวครับ พลังงานไม่พอเติมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมา ศึกเริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยโอ้ย ด่านสวยอะ ข้างหลังเป็นใบทองทอง เอ้ย ฐานมันก็น่ารัก ฐานเป็นต้นเห็ด มีเห็ดพิษด้วยแฮะ <laughs> โอเคครับ ไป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  เอ๊ะ เอ๊ะ หรือไม่มีตัวเหล็กนะ ผมคิดไปเองเหรอ อ่ะ ไม่ต้องอะ หุ่นกลไกไปก่อนเลยครับ ไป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  เจ้านักบินอวกาศไปครับ ไต้ฝุ่นไปครับ เอ้ย มันก็มีเหล็กนี่นา โอเค ไปครับ ไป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  คางูยะไป เอาคางูยะมาทำไม โอเค ถ้ามันเป็นเหล็กตัวน้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้คางูยะนะ อ่ะ หนึ่งล้านดอลลาร์ไปครับ ไปไปจบบ้านมันจบบ้านมันเหลือแค่สี่พันเอง ไปจบจบจบเร็วๆ โอเคครับเรียบร้อย อ่ะ ได้ตั๋วนำโชคมาหนึ่งครับ ไปครับ ด่านต่อไปครับ ด่านที่สองครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีครับ คืออะไรอ่ะ ครบรอบอะไรอ่ะ ไม่ใช่ยี่สิบปีอ่ะ อ่ะ เจ้ากระโดดเชือกไปครับ อ่า หนึ่งล้านดอลลาร์ครับ ไต้ฝุ่นครับ โดดเชือกไปต่อครับ โอเค หุ่นกลไกไปครับ ฮะ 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 คืออะไรอะ สลามเหล็กเหรอ สล็อตสลามเหล็กเหรอ พูดว่าอะไรเนี่ย โอเค ไปพาลาดินไป จัดการหน่อยเร็ว โอเคครับ หุ่นกลไกไปครับ เฮ้ย มันโดนขี้มันไม่ตายเหรอ เอ้ย พาลาดินขี้หน่อยน้อง ขี้หน่อย ขี้หน่อย อ่ะ หนึ่งล้านดอลลาร์ไปเพิ่มครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไต้ฝุ่นไปต่อครับ ไปจบบ้าน จบบ้าน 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 โอเค ปล่อยไปให้หมดเลยแล้วกันนะ จะได้รีบไปเคลียร์บ้านครับ ไปครับ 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 ไปจบบ้านมัน เลือดแค่แปดหมื่นเอง ไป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  โอเค ถึงบ้านละ น่าจะเรียบร้อยเนี่ยไม่ช้าครับ โอเคครับ เรียบร้อย รอบนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ อ่า รอบนี้ได้สองครับ ไปด่านต่อไปครับ โอเคครับ ด่านที่สามนะ ถนนยาวไกล อ่ะ รอบนี้เปิดมาด้วยฮิปโปสินะ งั้นเอาหนึ่งล้านดอลลาร์ไปก่อนเลย ไปเตะตัดขามันเร็ว ไปเตะตัดขามัน เตะ เตะ เออ จะมาทน damage หนึ่งล้านดอลลาร์ผมได้ไงล่ะ เฮ้ย ไม่ใช่หนึ่งล้านนี่สิบล้าน โอเคครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิบล้านนี่ร้อยล้าน โอ้โห ผมนี่หมื่นละ เฮ้ย เฮ้ย ตัวนั้นตังเยอะ ตัวนั้นตังเยอะ พาลาดินไปครับ เจ้า เจ้า เจ้านกกระจอกเทศสีทอง โอเค เจ้าหน้าตังเยอะ โอ้โห รอบนี้รวมเยอะแฮะ ไปครับ ไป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 หมดเลยครับ เร็วติดขี้หน่อย ติดขี้หน่อย เออ พาราบิดินฟาดไม่ติดขี้เลย น้อง ถ้าน้องฟาดติดขี้มันจะตายเลยนะ เออ ไม่ติดอีกแล้ว โอ้โห พาราดินนี่เริ่มไม่ได้เรื่องแล้วครับ เฮ้ย เร็ว พาราดิน ขี้หน่อย สวยงามครับ ไม่ขี้อีกละ โอ้โห ปั้นมาเกอร์เลยพาราดินผมเนี่ย เออเหอ โอเคครับ ยังไม่ตายเนาะ โอ้โห นกกระจอกเทศก็มาเรื่อยๆเลยครับ ขี้ โอ้ พาราดินผม แย่ละ เริ่มแย่ <laughs> เริ่มเริ่มเริ่มแย่แล้ว เริ่มน่าเสียแล้วครับ ไปครับ ไต้ฝุ่นไปต่อครับ ไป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  เฮ้ย ใครอยู่เวลามันนะเรียบร้อย โดนพาราดินไป เห็นไหมพาราดินถ้าขี้ ถ้าขี้แบบนี้มันก็ตายหมดแล้วเนี่ย ไม่ยอมขี้อะน้อง ไปไปไปจบบ้านครับ เลือดสองแสนเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่ปัญหาครับ รีบเคลียร์เลย รีบเคลียร์ รีบเคลียร์ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ได้เท่าไหร่ ได้สามนะ เออ ก็เยอะอยู่ครับ อ่ะ แล้วก็อีกสามสิบกระป๋องแมวครับ อ่ะ ผมว่ามันมี quest ของมันอยู่อะ แต่ผมอยากดูก่อนว่ามันมีมงกุฎหรือเปล่า โอเคครับ ไม่มีมงกุฎเนาะ อ่ะ แต่มันมี quest ให้เคลียร์ยี่สิบครั้งอะ เดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์ครบ ยี่สิบ ด่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป รับมาเลยแล้วกันนะ รับมาทั้งหมดครับ โอเค แล้วก็ไปสุ่มกาชากันเลยแล้วกันนะครับ